สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary ค่ะ แล้วตอนนี้แพรก็เข้ามาอยู่ในร้าน FuFu Taiwanese Shabu แล้วค่ะ เดี๋ยวแพรพาคุณผู้ชมไปดูอาหารจริงๆเลยดีกว่าค่ะ คือแบบของเยอะมากคุณผู้ชม สายซีฟู้ดห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ย โอ้โห เป็นซีฟู้ดที่เราสามารถหยิบได้แบบเต็มๆเลย โซนนี้เป็นโซนของโปรดแพรมากเลยค่ะ เพราะว่ามันคือโซนของหวานนั่นเอง คือมีไอศครีมแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แล้วนี่แพรก็นั่งอยู่กับคุณนัทเจ้าของร้านค่ะ โอ้โห แต่ละเมนูคือเยอะมากๆเลยค่ะคุณนัท แล้วตั้งแต่แพรเดินเข้าร้านมาเมื่อสักครู่ไปเดินชมไลน์บุฟเฟ่แล้ว
ครับผม
ทำไมเยอะขนาดนั้นคะ
เพราะนี่คือความเป็นชาบูไต้หวันครับ
ที่ร้านเนี่ยมีน้ำซุปทั้งหมดกี่ชนิดคะ
เออที่ร้านมีทั้งหมดหกน้ำซุปนะครับที่ขายดีนะครับก็จะมีน้ำซุปหม่าล่านะครับผมน้ำต้มยำนะครับพริกไทยดำครับส่วนน้ำซุปฝั่งใสก็จะมีน้ำซุปกระดูกหมูไต้หวันนะครับผมซุปยาจีนครับแล้วก็ถ้าคนที่แบบว่าทานมังสวิรัตินะครับผมก็สามารถทานซุปเห็ดหอมได้ครับ
คือน้ำจิ้มที่อยู่ตรงหน้าของแพรเนี่ยคือเยอะมาก
ของเราอ่ะเราเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มที่ให้ทางลูกค้าสามารถทำได้เองที่เด่นจริงก็คือสูตรข้นซึ่งก็คือใส่ไข่แดงตัวนี้ครับตอนนี้เรามีสูตรใหม่น้ำจิ้มหม่าล่าครับผมเอามาใส่เพิ่มก็คือตัวถั่วลงไปเพิ่มครับก็เพิ่มความนัวของรสชาติเข้าไปอีกครับ
เรามาพูดถึงวัตถุดิบหลักกันบ้างค่ะนั่นก็คือนี่เลยเนื้อสัตว์ที่อยู่ตรงหน้าเราเลย
ครับ ใช่ครับที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเราใช้เป็นเนื้อหมูเกรดพรีเมียมก็คือเป็นหมูดำ ซี พี คุโรบุตะที่จัดจำหน่ายโดยโลตัสนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ได้ทางโลตัสเข้ามาช่วย support ในเรื่องของตัวสินค้าให้ก็ทำให้สินค้าไม่ขาดครับ
แล้วซึ่งแบบสะดวกมากๆเลยนะคะ
เป็นแบบนั้น
สามารถซื้อครบจบในที่เดียวได้เลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือกใช้หมูดำ ซี พี คุโรบุตะล่ะคะ
เรามองที่คุณภาพให้ลูกค้าครับก็เลยเลือกไปที่หมูดำคุโรบุตะของ ซี พี ครับ
แล้วสำหรับหมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะ ต้องกินคู่กับน้ำจิ้มอะไรคะ
ถ้าจะให้ทานนะครับทานคู่กับสูตรข้นของทางร้านเนี่ยครับรสชาติเนี่ยมันก็จะแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็หอมอร่อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากตรงนี้ปั๊บเราก็ยังมีเนื้อส่วนต่างๆเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิวแล้วก็เนื้อออสเตรเลียอีกครับรวมอยู่ในราคาของบุฟเฟ่ของเราอยู่แล้วครับซึ่งเรามีทั้งหมดสามราคาครับราคาแรกก็คือหกแปดแปดนะครับส่วนราคาที่สองเนี่ยก็คือเป็น Blue Ocean ซึ่งราคาอยู่ที่เก้าแปดแปดครับแล้วก็ราคาสุดท้ายเป็น Miracle ซึ่งพวกนี้ก็จะมีวากิวมีมีหอยเชลล์ญี่ปุ่นเข้ามาเพิ่มในสารนี้ครับก็ราคาตกที่หัวละ หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบแปด บาทครับ
และนอกจากชาบูแล้วแพรยังเห็นมีเมนูอาหารปรุงสุกด้วยค่ะ
ครับก็ยังได้ในส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นเต๋าจักรพรรดินะครับมาล่าทะเลเดือดนะครับหอยนางรมดองนะครับไม่ใช่ดองเกาหลีอันนี้คือดองไต้หวันเรามีใส่ซอสหม่าล่าสูตรเฉพาะของทางร้านลงไปด้วยแซลมอนดองหม่าล่าเหมือนกันครับก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับ
ของหวานคือดีมากคุณผู้ชมมีทั้งน้ำมีนี่ชานมไต้หวันด้วย
ชานมไต้หวันครับทุกอย่างตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถตักได้เองครับซึ่งรวมตั้งแต่ราคาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วครับ
ร้านนี้ค่ะมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้ FuFu เรามีทั้งหมดสี่สาขาครับมีที่พระรามสี่นะครับที่ซอยอารีครับตึก
ค่ะ
G Tower ครับพระรามเก้าครับแล้วก็ที่สาขา Empire Tower ที่สาทรครับเราเองก็มีมีทำแบรนด์น้องออกมาครับซึ่งทำให้ราคาย่อมเยามาหน่อยชื่อว่าแบรนด์ FuFu ไมล์ครับก็มีที่ราชพฤกษ์แล้วก็บางใหญ่ครับ
และสำหรับที่ร้านเนี่ยมีบริการ Delivery ไหมคะ
เราเองก็มีการจัดเป็นเซตเป็น Delivery เหมือนกันครับเราก็มีร่วมอยู่ในรายการของแอปพลิเคชันต่างๆครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้ม signature ของเขาก่อนดีกว่าค่ะอุ๊ยน่ากินมากอะ ในส่วนของสันคอหมูหมูดำซีพีคุโรบุตะนะคะเขาจะมีความหอมความชุ่มฉ่ำนะเนื้อเนี่ยเขาจะจุยซี่แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะน้ำจิ้มคือดีมากค่ะเด็ดมากๆเลยจะมีความนัวๆนะของไข่แดงค่ะยิ่งกินคู่กับหมูดำซีพีคุโรบุตะนะคะในส่วนของสันคอคือมันฟินมากเพราะว่ามีความจุยซี่เนื้อคือนุ่มมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำซุปหม่าล่าบ้างขอลองเป็นส่วนของหมูสามชั้น หม่าล่าคือสุดค่ะใครที่แบบว่าชอบกินหม่าล่าบอกเลยว่าฟินแน่นอน และตอนนี้แพรอยู่ที่ร้านช็อกโกแลตวิวเกษตรน้องมินนี่เองค่ะสำหรับร้านอาหารร้านนี้นะคะเป็นร้านที่มีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมากเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรสวัสดีค่ะ
โอ้โห เข้ามาปุ๊บเนี่ยมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนแบบเหมือนเป็น theme park เลยอะ
อ่า ใช่ค่ะอยากให้เออเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนได้เข้ามาเที่ยวใน theme park แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีอาหารประเภทอะไรบ้างคะ
คือตั้งต้นว่ามันเป็น theme park restaurant มันจะต้องเซิร์ฟแบบให้ทุกคนในครอบครัวก็คือสามารถที่จะทานอาหารของเราได้ทั้งหมดเลยนะคะเมนูเด็ดของเราไม่ได้มีแค่อาหารที่เป็นอาหารฝรั่งอย่างเดียวยังมีอาหารไทยที่อร่อยอร่อยแซ่บๆด้วยนี่ก็คือมีข้าวผัดปู อันนี้ความพิเศษของมันก็คือว่าเราใช้ข้าวตาฉัดผัดนะคะ มันจะเป็นข้าวที่แบบว่าเรียงเม็ดแล้วก็อร่อย แล้วจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่คนผัดนะคะน้องแพร อันนี้คือ robot ผัด ด้วยความที่เราอยากให้รสชาติของข้าวผัดเนี่ยมัน stable มากๆอ่ะเราก็เลยดีไซน์แต่คือคนเป็นคนปรุงนี่แหละค่ะ
โหยสุดยอดค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี
อ่ามีปลาหมึกนึ่งมะนาวเออเราใช้ปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกมีไข่นะคะ เราไปย่างให้มันหอมก่อน มันก็จะได้ความกรอบความเด้งของการเป็นปลาหมึกย่าง เดี๋ยวนี้มีคนทานที่เป็นวีแกนเป็น plant-based มากขึ้น เราก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นลาบทอดค่ะ อันนี้จากมีซีโร่เอามาทำไม่ได้มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ แต่รับรองว่าทานเข้าไปเนี่ยได้สัมผัสเหมือนเนื้อสัตว์แน่นอนนะคะ
ต่อให้เป็น plant based เนี่ย แต่ว่าอร่อยอย่างเนื้อเลย ถัดมาเลยค่ะ
เกาหลีก็มีนะคะ
เกาหลีก็มา
ค่ะ อันนี้คือไก่ทอดเกาหลีนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างจานนี้เนี่ยเราก็ใช้ปีกไก่ทอดอนามัยจาก ซี พี มาทำเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยแล้วก็พรีเมียมกับลูกค้าที่สุดนะคะ
อืม เพราะว่าเรามั่นใจได้เนาะในเรื่องของความสดสะอาดปลอดภัย
อ่าใช่สดสะอาดปลอดภัยก็
อืม
มาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ
ค่ะ
top ด้วยไข่ออนเซนด้วย เป็นไข่สดอนามัยเหมือนกัน
อ่าก็คือไข่สดอนามัยจากทาง
ค่ะ
ซี พี เช่นเดียวกันเลย
ค่ะ คราวนี้มาถึงสองเมนูนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สั่งเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงเลย
ค่ะ อ่านี่ถ้าไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะอันนี้ก็คือซี่โครงหมูใหญ่มากอ่าใหญ่จริงๆ
เป็นเมนูอะไรเอ่ย อืม ใหญ่มาก
ต้องเริ่มตั้งแต่การหมักเนี่ยเราไม่ได้หมักแป๊บๆนะ อันนี้เราหมัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมักเสร็จเรายังเอาไปตุ๋นอีก แล้วก็เอาไปอบหอมขึ้นนิ่มขึ้นแล้วยังได้กลิ่นของการเป็นสโมกไหม้ๆนิดๆด้วย อันนี้ก็ขายดีมากเหมือนกันนะคะ เป็นขาหมูเยอรมัน มันไม่ใช่ขาหมูธรรมดา มันเป็นขาหมูลมควัน น้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
สามารถมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ ร้านตั้งอยู่
ร้าน Chocolate Ville นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ บ่ายสองโมงแล้วก็ยาวไปถึงเที่ยงคืนเช่นกันค่ะ จะบอกว่าถ้าเกิดคิดจะมาถ่ายรูปนะคะ รีบมาตอนแสงเย็นสวยๆ แล้วพอมันเปลี่ยนเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นอีก mood อีกอีกโทนหนึ่งเลยนะ
ไฟเยอะๆ
อ่ามันก็จะเห็นความสวยของแสงไฟนะคะ ก็อยากให้มากันนะคะ นั่งยาวๆกันไปเลยค่ะ
เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอลองชิมเมนูใหม่ก่อนเลยดีกว่า นี่ลาบทอดเป็นเมนู Meat Zero นะคะ หรือว่า Plant Based นี่เอง แซ่บจริงๆด้วยค่ะ แล้วคือไม่รู้เลยอะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ อร่อยอะชอบต้องลองมาชิมค่ะ ไปเกาหลีกันบ้างดีกว่า เขาใช้ในส่วนของน่องไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะ เขาทอดแบบหนังข้างนอกคือกรอบมากค่ะ แล้วก็ตัวซอสเนี่ยมีความหอม มีความหวานเล็กๆค่ะ แล้วก็เนื้อข้างในเนี่ยยังมีความนุ่มความฉ่ำอยู่เลยคุณผู้ชม มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกว่าถ้าไม่สั่งเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึง Chocolate Ville ค่ะ เนื้อเขานุ่มมากๆค่ะ แค่เอามีดสะกิดนิดเดียว เนื้อก็หลุดออกมาจากกระดูกแล้วอะ นี่ค่ะ ทุกๆหกโมงเย็นนะคะ ทุกวันเลยคุณผู้ชมก็จะมีนี่น้องหมีมาดีดกีตาร์แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับร้าน Chocolate Ville แพรบอกแล้วว่าทั้งอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ รายการก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Food Diary ค่ะ สวัสดีค่ะ